สวัสดีวันตรุษจีนค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจากออสเตรียยุโรปนะคะสำหรับเช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันหยุดเนาะดูสภาพบรรยากาศข้างนอกตอนนี้นะคะ ก็เป็นผลพวงจากหิมะตกติดต่อกันสองวันสองคืนแล้วนะคะ แต่ว่าก็คือตกไม่ได้หนักมากนะคะ เพียงแต่ว่าคือไม่มีแดดแล้วก็ไม่มีฝน ดังนั้นหิมะที่ตกลงมาก็คือค่อนข้างที่จะละลายช้าในช่วงนี้เนาะและพยากรณ์อากาศก็บอกว่าน่าจะตกแบบนี้ไปอีกสัก สองสาม วันนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ และวันนี้นะคะแม่จ๋าก็มีเรื่องจะมาแบ่งปันมาเล่าสู่กันฟังนิดนึงนะคะ ในเรื่องของอ่าพี่จ๋าที่แม่จ๋าเล่าไปเมื่อวานเนาะก็ขอขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆนะคะ ที่ส่งมาให้กับพวกเราเนาะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ถามไถ่กันเข้ามานะคะ และวันนี้ก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะมาอัปเดตให้ฟังต่อเนื่องว่าเหตุการณ์ที่แม่จ๋าเล่าให้ฟังไปเมื่อวานแล้วน่ะคือวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ หลังจากที่พูดคุยปรึกษากับป๊าป๊าไปแล้วเมื่อวานนะคะ แกก็คือรู้สึกว่าครั้งนี้เหมือนแกจะชิลๆไม่ค่อยท่าทางเหมือนไม่ค่อยจะซีเรียสอะไรนะคะ แต่คือแม่จ๋าเนี่ยก็คือกังวลแล้วก็พยายามถามว่าเอ๊ะเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แล้วก็เลวร้ายมากไปกว่านี้ เราจะมีวิธีป้องกันแก้ไขยังไง แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาป่วยไม่ว่าจะป่วยเรื่องไหนก็แล้วแต่เนี่ยคือเราจะมีวิธีแก้ไขร่วมด้วยช่วยกันยังไง แล้วก็ในเรื่องของงานในเรื่องของอะไรต่างๆนานาจะมีผลกระทบกับเขาแบบไหน คือเรามองภายนอกอาจจะไม่รู้แต่ภายในจิตใจของเขาอ่ะคือเราไม่รู้ว่าเขาจะไหวไหมเขาจะเข้มแข็งแค่ไหนนะคะ ดังนั้นคือถ้าเกิดว่าสมมุติว่างานเขาก็เลิกจ้าง แล้วก็ใบขับขี่เนี่ยคือเขาไม่ไปสอบต่อ แล้วเพื่อนของเขาก็เป็นแบบนี้อีกนะคะ แต่ขอบอกว่าเพื่อนที่โดนด้วยกันคือทุกคนโดนหมดนะคะ ไม่ใช่ว่าโดนแต่พี่จ๋าคนเดียวนะคะ เพื่อนที่ไปแจ้งตำรวจอ่ะคือโดนทุกคนเหมือนกันนะคะ ก็แต่ว่าเขาบอกว่าเขาตัดแล้วเขาไม่เอาอะไรแล้วกับเพื่อน และทีเนี้ยไหนจะเรื่องที่แบบว่าไปอยู่กับแม่แล้วก็ไม่ได้ให้ความสนใจอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นคือเราก็คิดว่าเขาน่าจะไม่ไหว เราก็เลยคุยแล้วก็ปรึกษากับป๊าป๊า แต่ทีเนี้ยเหมือนครั้งเนี้ยป๊าป๊าแกก็เหมือนชิลๆอ่ะ เหมือนไม่ได้แบบว่าไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรมากมายเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมานะคะ คือป๊าป๊าก็ดูแปลกๆดูเปลี่ยนไปยังไงแม่จ๋าก็บอกไม่ถูก แต่รู้สึกว่าแกเปลี่ยนนะคะ เออนั่นแหละ แล้วทีนี้แกฟังแม่จ๋าพูดไปนู่นนี่นั่น แล้วแกก็เลยบอกว่า แล้วทำไมพวกเธอเนี่ยทำไมต้องพากันซีเรียสอะไรขนาดนั้น แกว่าอย่างนี้ แล้วแม่จ๋าก็เลยมองหน้าแกทำไมแกพูดแบบนั้น แกก็บอกว่า เนี่ยคืออะไรมันก็ยังไม่เกิดขึ้น มันมีเวลาตั้งอีกสิบห้าวัน บางที เออ มันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่เราคิดก็ได้ แกบอกอย่างนี้เนาะ ทำไมเราต้องคิดหาทางนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยให้มันเครียดไปเปล่าๆ คือเหมือนว่า คือทุกคนที่รู้เรื่องคือเขาก็เครียดกันหมด แต่ทีนี้คราวนี้ป๊าป๊าก็เปลี่ยนนะคะ กลายเป็นว่าเราเนี่ยก็เครียดแทน เราก็เลยบอกว่าเธอจะมาพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้หรอกนะ คือเราก็ต้องรีบหาทางช่วย หาทางแก้ไข เพราะในความคิดของเราอ่ะ คือถ้าเขาขนาดนั้นแล้วอ่ะ แม่จ๋าคิดว่า อ่า ในวันที่เขาไม่มีอะไรเลยนะคะ แม่จ๋าก็อยากให้เขาอ่ะ คือกลับมาอยู่กับพวกเราเหมือนเดิม ถ้าเป็นสิ่งที่เขาต้องการนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาอยู่กับแม่แล้วเขาไม่โอเค แล้วคือป๊าป๊ามีความคิดเห็นว่ายังไง แกก็ไม่พูดนะคะ แกก็ไม่พูด แล้วก็แกก็ฟังแม่จ๋าพูดคนเดียว ทีนี้แม่จ๋าก็บอกว่าแม่จ๋าก็ยินดีที่จะให้เขากลับมาอยู่กับพวกเราเหมือนเดิม แล้วก็ค่อยๆดูแล ค่อยๆเปลี่ยนแปลงอะไรเขาไปนู่นนี่นั่น ทีนี้พอป๊าป๊าฟังแม่จ๋าพูดสักพักนึงแกก็เลยพูดขึ้นมาว่า คืออ่าเขาไม่คิดที่จะกลับมาอยู่ที่นี่หรอก และเวลาที่ผ่านมาประมาณ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย คือป๊าป๊าบอกว่าแกน่ะพยายามแล้ว กับพี่จ๋าคือพยายามแล้ว แต่เขาทำไม่ได้ เขาไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ดังนั้นคือเขาก็คงไม่มีความจำเป็นที่จะกลับมาอยู่กับพวกเราอีก อันนี้คือป๊าป๊าบอกอย่างนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยคือตอนเนี้ยเขาตั้งใจแล้วว่าเขาอ่ะจะอยู่ตรงนั้นแหละกับแม่เขา แล้วก็จะพยายามทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น และสิ่งสำคัญคือเขาพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ณ วันนี้ป๊าป๊าบอกว่าตั้งแต่ที่เกิดเรื่องขึ้นมาน่ะ เขาไม่ได้ดื่มเลย ตั้งแต่ปีใหม่มาจนถึงวันเนี้ย เขาไม่ดื่มเลย แล้วเขาก็ อ่า คือเขามีความตั้งใจแหละ คือเขาสอบในเรื่องของงาน คือเขาสอบได้แล้ว แล้วเขาก็มีโครงการว่าที่จะไปเรียนที่เวียนนาเนี่ย อ่า เดือนหน้านะคะ และทีนี้เขาก็เลยมาตั้งใจที่จะมาทำเรื่องของใบขับขี่รถยนต์ อันนี้คือความเปลี่ยนแปลงของเขาทั้งหมดทั้งมวล แต่คือพวกเราก็คิดว่าเขาอ่ะไปเลิกติดต่อกับเพื่อนแล้ว แต่เขาก็ยังแอบไปติดต่อกับเพื่อนอยู่ ดังนั้นคือบางครั้งถ้าดื่มมาหรืออะไรก็จะมีปัญหาแบบนี้ ทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าเขาเห็นแล้วผลที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไง ดังนั้นณวันนี้เขาขอตัดเพื่อนออก แล้วเขาก็อยากมีสังคมใหม่ อยากมีอะไรใหม่ๆ และในเรื่องของการที่ไปหาหมอที่แม่จ๋าเล่าให้ฟังเมื่อวานนะคะ เขาบอกว่าเขาเองนี่แหละเป็นคนที่บอกให้แม่พาเขาไปหาหมอ แล้วทีเนี้ยคือไปหาหมอก็ไปคุยกัน แล้วก็เขาก็เล่าอาการให้หมอฟังว่าเขาเนี่ยคือเขากลัวผู้คนกลัวคนกลัวแบบไม่อยากเข้าสังคมไม่กล้า ไปหาใคร คือ คือเขามีเรื่องลบๆอะไรแบบนี้ เขาก็อยากแก้ไขตัวของเขาเอง ดังนั้นทีนี้พอไปคุยกับหมอหมอก็เลยแบบเหมือนจะให้ยามากินแบบอะไรเบื้องต้นเสร็จแล้วคือ อ่า คือจะส่งให้พี่จ๋าเนี่ยไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรง ก็คือ อ่า หมอว่าน่าจะรักษาด้วยการพูดคุย คือมาสอบถามกันก่อนว่าพี่จ๋ามีอาการแบบไหนเป็นยังไง คือเราสามารถพอแก้ไขปรึกษากันได้ไหม ก็คือหาคนที่ไว้ใจได้ แล้วก็เปิดใจคุยกัน บางทีเขาอาจจะ อ่ ดีขึ้นมาก็ได้นะคะบางทีเขาอาจจะดีขึ้นมาก็ได้ก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งยานะคะแต่ก็ต้องมาวิเคราะห์กันว่าเขาจะระดับไหนประมาณนี้แต่ตามที่ฟังหมอก็คิดว่าเขาน่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ไม่น่าจะมีอะไรร้ายแรงนะคะคือก่อนหน้านี้ที่เขาอยู่กับพวกเราคือสุดท้ายแล้วอ่ะก่อนที่เขาจะไปเป็นทหารหรืออะไรเนี่ย อ่าเราก็พยายามที่จะพูดคุยพยายามที่จะอะไรกับเขามากขึ้นนะคะโดยการที่อ่าไม่ว่าเราจะออกไปไหนมาไหนเราก็จะพยายามชวนเขา ไปทานอาหารข้างนอกไปเที่ยวไปออกกำลังกายไปเล่นไปอะไรต่างๆนานาช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นก็พยายามจะทำกิจกรรมร่วมกันกับเขาตลอดเวลานะคะและเขาก็เริ่มเปลี่ยนนะคะก็เริ่มเข้าหาน้องเริ่มกล้าคุยกับพวกเราเริ่มทำกิจกรรมอะไรนู่นนี่นั่นแม้แต่จะไม่บ่อยมากแต่คือเขาก็เริ่มเปลี่ยนทำให้ทุกคนเห็นนะคะนั่นแหละและสุดท้ายวันหนึ่งคือพอเขาเริ่มไว้ใจแล้วเราก็เลยได้มีโอกาสไปนั่งเปิดใจคุยกันกับเขาสองคนนะคะ และเขาก็คือได้เล่ามุมดีๆความคิดของเขาความคิดที่เขามีต่อพ่อหรือต่อเราต่อน้องหรือต่อบุคคลอะไรต่างๆนานาคือเราก็เปิดใจคุยกันณวันนั้นคือเขาก็รู้สึกว่าแฮปปี้มากนะคะและเราเองก็สบายใจที่เขากล้าเปิดแล้วก็ไว้ใจเราที่จะเล่าอะไรให้ฟังนะคะแต่ก็คือนั่นแหละพอคือเขาเป็นเด็กที่ดีมากๆคนหนึ่งเพียงแต่ว่าเวลาที่เขาดื่มเขาจะไม่สามารถคุมสติตัวเองได้นะคะดังนั้นคือนั่นแหละทุกคนก็พยายามที่จะเอาใจช่วยเขาไม่อยากจะให้เขามีอ่าอะไรแบบนี้แล้วก็ไม่อยากจะใช้ความรุนแรงหรือคำพูดการกระทำที่รุนแรงดังนั้นที่ผ่านมาป๊าป๊าก็เลยพยายามที่จะพยายามที่จะเงียบและอดทนไว้แต่พอมาเรื่องเกิดเหตุการณ์วันเนี้ยเกิดขึ้นคือเหมือนว่าป๊าป๊าเฉยชามากเหมือนป๊าป๊าเปลี่ยนไปเยอะเพราะก่อนหน้านี้แกไม่แบบนี้นะคะ อ่ายอมรับวันที่อ่าได้รับสายจากตำรวจวันนั้นป๊าป๊าคือนอยก็ก็เหมือนจะร้องไห้แล้วก็เหมือนอะไรอยู่นะคะแต่ว่าคือณวันนี้ที่คุยกับป๊าป๊าแล้วเมื่อคืนคือเหมือนแกบอกว่าไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ให้ทุกคนใจเย็นๆอย่าเครียดอย่าอะไรและคือทุกอย่างมันมีทางที่แกแก้ไขได้พยายามอย่าคือเหมือนแบบอย่าคือเรื่องมันยังไม่เกิดอ่ะอย่าคิดไปก่อนอย่าตีตนไปก่อนไข้อะไรประมาณเนี้ยนั่นแหละ แต่คือเราก็พยายามคือพยายามบอกป๊าป๊าว่ามีอะไรก็พูดก็บอกได้ไม่ต้องอะไรคือถึงขนาดนี้เราต้องช่วยกันดูแลเขาอะไรเงี้ย ถ้าเขาจะกลับมาเราก็ยินดีเออแต่ป๊าป๊าก็บอกว่าไม่อะไรอย่างนี้ก็ลองให้เขาไปใช้ชีวิตแล้วเปลี่ยนของเขาเองคือตอนนี้เขามีความตั้งใจและป๊าป๊าเห็นแล้วว่าเขาอ่ะ กลัวจริงๆกลัวทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้นตอนเนี้ยและคืออันเนี้ยป๊าป๊าว่าน่าจะเป็น จุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับเขาเลยทีเดียวอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเขาก้าวผ่านตรงนี้ไปได้เขาจะเป็นคนที่เข้มแข็งและดีคนหนึ่งมากๆเขาจะสามารถทำได้นะคะนั่นแหละป๊าป๊าก็คิดแบบนี้นะคะก็เลยแบบว่าดังนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องอะไรนะคะคือเรื่องที่แม่จ๋านำมาเล่ามาแบ่งปันนะคะก็คือไม่ได้เอาความในบ้านของตัวเองมาโฆษณาให้คนอื่นฟังอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่คืออันเนี้ยคือเราอยากให้รู้ว่าการเกิดขึ้นมันเป็นแบบนี้แล้วเราจะมีวิธีการแก้ไขจัดการยังไงกับปัญหาแบบนี้เผื่อใครหลายๆคนที่กำลังเจอแบบนี้อยู่หรือใครที่เคยผ่านจุดนี้มาแล้วอาจจะมาคอมเมนต์แบ่งปันสู่กันฟังก็ได้ว่าอ่าสมควรที่จะจัดการยังไงอาจจะมีแนวทางแบบนี้ไหมควรอย่างนู้นอย่างนี้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็อาจจะมองไม่ถึงจุดตรงนั้นนะคะแม่จ๋าก็ยินดีนะคะที่อ่าใครๆจะแสดงความคิดเห็นแล้วก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะแม่จ๋ายินดีรับฟังนะคะคือและจริงๆเหตุผลที่แม่จ๋ามาทำคลิปเล่าสู่กันฟังก็อ่าเหตุผลอย่างหนึ่งก็คือว่า อ่ามันถึงเวลาแล้วจริงๆที่เราทุกคนสมควรที่จะร่วมด้วยช่วยกันที่จะแก้ไขปัญหานี้ที่เกิดขึ้นกับพี่จ๋านะคะ เพราะว่าตามที่แม่จ๋าฟังแล้วอ่ะที่เรียบเรียงเหตุการณ์ตั้งแต่ที่ผ่านมาก็คือว่าแม่เขาจากเขาไปตั้งแต่เขายังเป็นวัยรุ่นใหม่ๆก็คือสิบห้า สิบหก นะคะพอหลังจากนั้นคือแต่ก่อนหน้านี้เขาก็เป็นเด็กที่ดีมากๆตั้งแต่เรียนมีเพื่อนเล่นกีฬานู่นนี่นั่นนะคะแต่พอหลังสิบห้า สิบหกมาแล้วเนี่ยเหมือนเขาก็จะ คืออยู่แต่กับคอมนะคะไม่เอาเพื่อนไม่เล่นกีฬาไม่ไปข้างนอกไม่อะไร ถึงอ่าพ่อจะชวนไปทำกิจกรรมหรืออะไรต่างๆคือเขาไม่เอาเลยนะคะเขาก็จะมีโลกส่วนตัวของเขาตั้งแต่นั้นมานะคะ และเนี่ยแหละแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เขาดีก็คือว่าเขาตั้งใจที่จะยังไงคือเขาก็กลับไปเรียนจนจบนะคะแล้วก็ตั้งใจที่อยากจะทำงานเพราะว่าเขาบอกว่าเขาอยากมีเงินอยากสบายเหมือนป๊าป๊าอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาเคยบอกกับป๊าป๊าเข้ามาตลอดนะคะเขาก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับความความฝันความหวังของเขาอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นป๊าป๊าก็เลยบอกว่าสักวันหนึ่งเขาก็จะเปลี่ยนวันหนึ่งเขาก็จะสามารถทำได้นะคะ แล้ววันนี้แม่จ๋าก็ไม่ได้มานั่งหาว่าเออใครเป็นคนผิดไม่ได้โทษว่าแม่ทิ้งเขาไปทิ้งทิ้งป๊าป๊าทิ้งลูกทิ้งสามีไป และไม่ได้โทษว่าป๊าป๊าเนี่ยคือตามใจลูกเกินไปไหมหรือแม้แต่ว่าเพื่อนนะคือถ้าเพื่อนไม่ดีหรืออะไรคือทุกสิ่งอย่างล้วนแล้วแต่คือวันนี้แม่จ๋าไม่ได้มานั่งหาว่าใครผิดนะคะแล้วอย่างสังคมสิ่งแวดล้อมรอบข้างหรืออะไรต่างๆนานาที่เราอยู่นะคะรอบรอบตัวเรานี่แหละทุกอย่างก็จะมีทั้งดำและขาวคือมันก็อยู่ที่ตัวเราที่จะเลือกว่าจะเอาอะไรแบบไหนยังไงนะคะและในคำว่าเพื่อนก็เหมือนกันคือแม่จ๋าไม่ได้เคยอ่าคิดว่าเพื่อนเขาเนี่ยคือไม่ดี ไปทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องนะคะ ดังนั้นก็คือว่าคือคนคนหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีทั้งเรื่องดีและไม่ดี ไม่ว่าแต่ใครแม้แต่ตัวของเราเองเนี่ยก็จะมีทั้งดีและไม่ดี ดังนั้นบางทีนะคะ เพื่อนของเราคือตัวของเราเองเนี่ยแหละ เราก็มีเพื่อนอยู่คนคนหนึ่งเนี่ยคือเราก็ต้องคิดแล้วก็พิจารณา คือเราต้องการที่จะรับเอาสิ่งไหนจากเพื่อนมานะคะ และสิ่งไหนที่มันไม่โอเคสำหรับความคิดเราคือเราก็ต้อง วิเคราะห์แล้วก็พิจารณาเอาเองนะคะ เราไม่ได้ไปเหมาว่าคือเพื่อนไม่ดีนะอย่าคบ คือเราก็ต้องพิจารณาที่คนของเราด้วยว่าเป็นยังไงนะคะ ดังนั้นคือเขาโอเคแหละ เพื่อนของเขาก็คือดื่มเที่ยวไม่เรียนไม่ทำงาน แต่คนของเราคือ เขาก็ไม่เที่ยวแต่ว่าดื่มบ้างเป็นบางครั้ง แต่ความตั้งใจจริงคือเขาเรียนจนจบและก็มีงานทำอย่างมั่นคงณตอนนี้ อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาทำได้นะคะ คือเขาก็แตกต่างจากเพื่อน และเพื่อนก็แตกต่างจากเขา แต่คือคำว่าเพื่อน คือบางทีเขาก็ต้องการเพื่อนที่จะกินจะดื่มจะเที่ยวในบางครั้งในบางมุมนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่เราจะคิดแล้วก็พิจารณาว่าเราจะเลือกเอาสิ่งไหนจากเพื่อนมานะคะ ก็มาเอาใจช่วยพี่จ๋ากันค่ะ หวังว่าเขาจะสามารถผ่านเหตุการณ์ที่ร้ายๆในครั้งนี้ไปได้นะคะ มรสุมชีวิตครั้งนี้ที่เข้ามากระทบพร้อมๆกันเนี่ย คือขอให้เขาเข้มแข็ง ขอให้เขาแข็งแรง แล้วก็ต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปให้ได้ด้วยดีนะคะ และแม่จ๋าเองก็เชื่อว่าคือถ้าเขาสามารถก้าวผ่านทุกสิ่งอย่างมรสุมในวันนี้ไปได้นะคะ คือเขาจะโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพมากคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ เหมือนอย่างที่ป๊าป๊าเคยบอกกับแม่จ๋าเสมอว่าคือ เขายังน้อยนะคะ ยังมีเวลาที่จะเรียนรู้อะไรต่างๆอีกเยอะ ยังมีโอกาสนะคะ ดังนั้นคือไม่ว่าแต่จะกับลูกชายของป๊าป๊านะคะ แม้แต่ลูกชายของเราเองเนี่ยป๊าป๊าก็บอกว่าคือสักวันหนึ่งเขาก็จะเปลี่ยน เขาอาจจะยังไม่โตพอหรือเขาอาจจะยังคิดไม่ได้ในตอนนี้ แต่วันหนึ่งเขาจะเปลี่ยน เขาจะเป็นคนดีนะคะ อันนี้คือป๊าป๊าจะพยายามบอกและให้กำลังใจกับทุกๆคนเสมอในเรื่องแบบนี้นะคะ ดังนั้นคือเราก็ต้องมีสติประคับประคองทุกสิ่งทุกอย่างไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ และวันหนึ่งพวกเขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีประสิทธิภาพและมีคุณภาพต่อสังคมและครอบครัวต่อไปค่ะ ถึงแม้ว่าบางทีมันจะขัดขัดกับความรู้สึกหรืออ่าสิ่งที่เราคิดก็ตามแต่นะคะ แต่คือเราก็ต้องยอมรับ เพราะคือในส่วนของแม่จ๋าแล้วอ่ะ คือคนจะทำดีคนจะเปลี่ยนอ่ะ ทำไมต้องรอเวลา อันนี้คือในมุมมองและความคิดของแม่จ๋านะคะ ดังนั้นคือป๊าป๊าก็จะบอกเสมอว่า เออ อย่าไปเปรียบเทียบกัน คนเราไม่เหมือนกัน และคือเราอายุขนาดนี้แล้ว แล้วเขาเด็กๆอายุขนาดนี้ คือเขายังมีเวลา ก็หวังนะคะว่าทุกสิ่งอย่างมันจะดีขึ้นแล้วก็คลี่คลายขึ้นนะคะ แล้วก็แม่จ๋าก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ที่กำลังประสบกับปัญหาเหมือนกันนี้นะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องอันไหนก็แล้วแต่นะคะ แม่จ๋าก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในกำลังใจให้กับทุกๆคนเช่นกันเนาะ และท้ายคลิปนี้นะคะ แม่จ๋าก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาเนาะ ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีๆสำหรับทุกคนเช่นกันเนาะ สวัสดีปีใหม่นะคะ สุขสันต์วันตรุษจีนค่ะ